หนักใจ เราทำทำให้ท่านอึดอัด คำขอบคุณสักคำยังไม่มี แต่ละวันก็สร้างแต่ปัญหาไม่เว้นแต่ละวัน เราอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ กว่าวัน เหมือนครอบครัวเดียวกันโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูชินธรรมวิมล เป็นพ่อของวัดนี้ พวกพระอาจารย์ก็เปรียบเหมือนพี่ชายของพวกเธอ มีอะไรเราก็กินด้วยกันแบ่งปันกัน นอนก็ดึก ตื่นก็เช้า แม้บางครั้งพระอาจารย์อาจจะดุไปบ้างเกรี้ยวกราดไปบ้างในบางครั้ง แต่ไม่มีเลยที่จะไม่มี